เว้ย
ไอ้เนิร์กอยู่ไหนเนี่ย
มาแล้วไหนพี่อยู่ไหนล่าสุด
หนึ่ง
ลง แล้วมึงฆ่าทิ้งซ้ายสัตว์แล้วห่อไปด้วย
ผมเพิ่งห่อมันไปลุงผมเพิ่งแทง
ฆ่ากูบอกให้ฆ่าใครคุย
ไปทำตามเชื่อ
บอกให้ฆ่าไงสัตว์
มึงกูบอกให้มึงแทงตั้งแต่แรกไม่แทงวะ
ไอ้เหี้ยกูบอกให้มึงฆ่าไงเข้าใจไหม ไอ้เหี้ยเขาอุ้มกันนึกพึบทำเหี้ยอะไรจีบสาวไอ้สัตว์เดี๋ยวพวกมึงได้ออกแก๊งไอ้เหี้ย
หมดแล้วเนี่ย
ถ้าไม่ตั้งใจก็บอกไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจบให้สวยๆเลยโลพวกมึงอ่ะสองคนอ่ะ มึงเห็นคนอื่นป่ะไอ้เหี้ยช่วยกันเยอะแยะไอ้สัตว์
สวยชุดเอาบังกันเอง
แล้วก็ไอ้เหี้ยไปห่อศพของผู้หญิงคนตะกี้มาเลยนะไอ้สัตว์แล้วอุ้มให้หายให้เอ๋อนะใครสองคนตะกี้นั่นมีใครบ้างไอ้แจ็ค
ไอ้โชคอะไอ้เหี้ยเอ็กซ์มึงรับผิดชอบเลย
มึงรับผิดชอบเลยไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรครับเหี้ยอะไรมึงครับอะไร
ครับพี่กำลังไปครับ
ไม่เลยเลยนะไอ้สัตว์
น้ำมันจะหมด
พี่
ต้องกระตุ้นปะเนี่ย
ได้บ้านเขาได้
ครับได้มาเคสนะครับเอาไปห่อบ้านนะครับ
มา
งอมจัด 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 เหี้ย งอมจัด งอมจริงงอมจริง
ต้องตึงไว้ต้องตึงไว้ ถ้าไม่ตั้งใจก็บอกไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจบให้สวยๆเลยโลพวกมึงอ่ะสองคนอ่ะ
ห่อมันไปลุงผมเพิ่งแทง
ฆ่ากูบอกให้ฆ่าใครคุย บอกให้ฆ่าไงสัตว์
เจอกันอีกสักครั้งอยากขอกอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่า